สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming วิดีโอนี้จะเป็นไกด์ตัวของ Xinyan นะครับ เป็นดาบใหญ่ธาตุไฟนะครับ ที่ถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวอธิบายทีละส่วนก่อน อย่างแรกเลยด้วยความที่เป็นดาบใหญ่เนี่ย สามารถเอาไว้ขุดแร่ได้ แล้วก็เอาไปทำลายโล่ธาตุหินได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวธาตุไฟ สามารถใช้ skill ทำ damage ธาตุไฟได้ ก็เอาไว้ทำลายโล่ไม้ แล้วก็โล่น้ำแข็งได้ด้วย แล้วตัวของ Xinyan เนี่ยถึงจะเป็นตัวที่ใส่โล่ได้ก็จริง แต่ว่าจุดเด่นจริงๆ ไม่ใช่เรื่องความหนาของโล่ แต่เป็นเรื่องของ damage กายภาพที่ทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเล่นเป็นตัว damage หลัก Xinyan ก็ทำได้โอเค เพราะว่าโจมตีธรรมดาเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็มี skill ที่ buff เรื่องการโจมตีธรรมดากับ damage กายภาพนะครับ Xinyan เป็นธาตุไฟ แต่ว่า damage ที่เน้นเนี่ยจะเป็นกายภาพนะครับ ไม่ใช่ไฟ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นตัว support ก็ได้ แล้วเป็น support ที่ทำ damage กายภาพได้สูงมาก จากพวก skill ไม้ตายนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากในส่วนรายละเอียด skill โล่ก่อน มันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ตัวของ Xinyan เอาจริงๆแล้ว เรื่องของ skill โล่เนี่ยก็คือถ้าเราโจมตีศัตรูโดน สองตัวนะครับ ตัวของโล่เนี่ยมันจะทำเป็น damage ไฟรอบๆนี้นะครับ แต่ถ้าเราโจมตีไม่โดนศัตรูหรือโดนแค่ตัวเดียวเนี่ย ตัวโล่ตรงนี้จะไม่ได้ทำไฟรอบๆนะครับ ไม่ได้ทำ damage รอบๆ นี่ถ้าผมตีแบบกดแบบไม่โดนศัตรูมันก็จะมีแค่โล่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งโล่เป็นธาตุไฟก็รับ damage ธาตุไฟได้เยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ damage เวลาที่มันกระจายเนี่ย มันก็ทำเป็น damage ไฟนะครับ ก็สามารถเอาไว้ combo ธาตุอื่นอย่างน้ำแข็งไฟฟ้าอะไรพวกนี้ได้ ในไม้ตายของ Xinyan เนี่ยจะทำ damage สองส่วน คือกายภาพแล้วไฟนะครับ ซึ่ง damage ส่วนกายภาพเนี่ยจะแรงมากนะครับ เมื่อกี้ที่ขึ้น สี่พัน กว่าเนี่ยคือกายภาพนะครับผม มันจะทำ damage กายภาพครั้งเดียวแบบรุนแรง แล้วค่อยตามด้วยเป็นไฟรอบตัวแบบเมื่อกี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้น damage หลักๆของ Xinyan อย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ที่ธาตุกายภาพไม่ใช่ธาตุไฟนะครับผม ตอนนี้มาต่อที่ในส่วนของทีมนะครับ ด้วยความที่ Xinyan เนี่ยทำ damage กายภาพเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการทำนำไฟฟ้าก็คือน้ำแข็งบวกไฟฟ้าเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่ามันจะลดต้านทานกายภาพของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ อย่างถ้าตี Rune Guard นะครับ ปกติตีเข้าเนี่ยประมาณแค่เท่าไหร่ สองร้อย กว่าๆนะครับ เพราะว่ามันมีต้านทานกายภาพเยอะมาก แต่ถ้าเราใช้ในส่วนของไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง จากเมื่อกี้ สองร้อย กว่าๆนะครับ ก็จะกลายเป็น หกร้อย กว่านะครับ คือมันเพิ่ม damage ให้สายกายภาพเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ Xinyan เป็น damage หลักเนี่ย ในทีมค่อนข้างจำเป็นเลยก็คือต้องมีตัวไฟฟ้ากับน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือไม่ได้ fix ตัวละครนะครับ แต่ว่าที่ผมชอบใช้หลักๆ ก็เป็นตัวแบบฟิตกับ Xinyan เพราะว่าอ่าฟิตกับเดียวน่าไม่ผิด เพราะว่าเดียวน่าใส่โล่ heal ได้นะครับ แล้วตัวของฟิตเนี่ย ก็ทำ damage เป็นไฟฟ้าเรื่อยๆ ซึ่งเอามา combo กับตัว Xinyan ทำ overload ได้นะครับ ทั้งจาก skill E แล้วก็ไม่ตายนะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยเร่ง damage ได้ดีมาก แล้วก็เวลาศัตรูอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็เอาฟิตมายิง ทำ damage จากระยะไกลได้เป็นตัว damage เสริมได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมก็เอาเบนเน็ตมา เพราะว่า มันช่วยฟื้นพลังงานให้ Xinyan ได้นะครับ แล้วก็ เอามา heal เอามา buff damage แล้วก็ได้ในส่วนของสันพ้องธาตุไฟนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างทีมที่ผมใช้ โอเคคราวนี้นอกจากทีมนี้ยังมีอะไรอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูสันพ้องก่อน ก็คือสันพ้องธาตุไฟ นะครับ เพิ่มพลังโจมตีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีประโยชน์มาก แล้วถ้าเราไม่อยากจัดแบบนี้อ่าสมมุติถ้าผมจะใช้ Xinyan ก็ มีเป็นไฟสองตัวก่อน แล้วก็อาจจะใช้เป็นอย่างธาตุหินสองตัวก็ได้ ก็คือไม่ต้องมาทำ combo นำไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วก็ เวลาที่ได้โล่ได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือง่ายๆตรงตัวเลย เอาโนเอลมาช่วย heal อะไรอย่างนี้ เอาตัวละครหลักมาช่วยทำ damage อีกทางหนึ่งหรือจะเป็นหนิงกวงก็ได้ จงหลี่ก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราจะเอาตัวของ Xinyan ไป support ล่ะ อย่างสมมุติถ้า ผมให้เลเซอร์เป็นตัว damage หลักนะครับ แล้วก็ใช้เลเซอร์ใช้ตัวน้ำแข็งทำ damage ไฟฟ้า แล้วก็ จริงๆก็ใช้ไฟสองตัวเหมือนเดิมก็ได้ ก็คือให้เลเซอร์เป็น damage หลักไป Xinyan นี่คือเราแค่สลับมากดโล่แล้วก็ใช้ไม่ตาย มีไฟสองตัวก็ทำสันพ้องได้ หลักๆการจัดทีมของ Xinyan ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็คือให้มี heal ในทีมสักตัวหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ปรับตามความต้องการไม่ได้ fix มากนะครับผม เพิ่มเติมในส่วนของพรสวรรค์นะครับ skill โจมตีธรรมดาไม่มีอะไรมาก ก็คือมีโจมตีสี่ครั้งแล้วก็ชาร์จโจมตี เป็น damage กายภาพ แล้วก็ skill E skill โล่ก็คือตอนกดจะทำความเสียหายธาตุไฟ ซึ่งรุนแรงใช้ได้นะครับ แล้วก็โล่จะมีสามเลเวล ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราโจมตีศัตรูโดนกี่ตัวนะ ถ้าเราเลื่อนขั้นหนึ่งแล้วก็คือ โจมตีถูกหนึ่งตัวเป็นโล่เลเวลสอง โจมตีถูกสองตัวเป็นโล่เลเวลสามนะครับ ซึ่งยิ่งโล่เลเวลสูงก็คือพลังป้องกันหรือก็คือความหนาของโล่ก็ยิ่งเยอะขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นโล่เลเวลสามก็คือมี damage ไฟต่อเนื่องรอบๆ เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ โล่จะอยู่ทั้งหมด สิบสอง วิ แล้วก็มี cooldown สิบแปด วิ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เราจะให้ Xinyan ใส่โล่ให้ไม่ได้ตลอดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของกลุ่มดาว ที่ทำให้ Xinyan สามารถใส่โล่ตลอดได้ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับก็คือ ความเสียหาย skill ส่วนแรกที่รุนแรงก็คือ damage กายภาพนะครับ แล้วค่อยตาม damage ไฟ ซึ่งหลายครั้งอยู่ damage อาจจะไม่ได้แรง แต่ว่าทั้งในส่วนของ skill E แล้วก็ไม้ตายเนี่ย ที่มี damage ธาตุไฟสามารถเอาไว้ทำลายโล่ธาตุน้ำแข็งได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Xinyan อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวดาบใหญ่ ทำลายโล่หินได้ นะครับ มี damage ไฟทำลายโล่ไม้ได้ แล้วก็เอาไว้ทำลายโล่น้ำแข็งก็ดีมากนะครับ เป็นตัว support ที่ทำลายโล่ได้เก่งมาก แล้วก็พรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นสี่ก็คือตัวละครที่มีโล่ของ Xinyan อยู่ จะทำความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้คือเป็นสาเหตุว่า ทำไม Xinyan เหมาะจะเล่นกับทีมกายภาพ อย่างพวกตัวเลเซอร์คือชิงนะครับ หรือจะเป็นตัวซิงหลิงทำสายกายภาพ หรือตัว Xinyan เองก็ได้ เพราะว่า ตัวของโล่สามารถเพิ่ม damage กายภาพได้นะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็ พรสวรรค์อันสุดท้ายก็คือเมื่อปรุงอาหารประเภทป้องกัน มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้ผลผลิตเป็น สอง เท่า โอเค คราวนี้มาที่กลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวนี้ก็จัดว่าเป็นประเด็นใหญ่ เป็นดราม่าใหญ่ของ Xinyan อย่างหนึ่ง เริ่มที่อันแรกก่อน อันแรกก็คือเมื่อตัว Xinyan โจมตีติด critical จะเพิ่มความเร็วการโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิ แล้วเอฟเฟกต์ความสามารถนี้มันก็มี cooldown ห้า วินะครับ ก็คือสมมุติเราตีติด cri แล้วเนี่ย เราได้ buff ห้า วินะครับ แล้วพอ buff หมด เราต้องตีติด cri ใหม่ เพื่อจะให้ได้ buff อีกรอบ ซึ่งอันนี้ผมก็งงว่าทำไม ระยะเวลา ห้า วิเนี่ยผมโอเคนะ ผมเข้าใจ แต่ทำไมมันถึงต้องมี cooldown ห้า วินะครับ แทนที่เราจะให้ Xinyan โจมตีติด cri แล้วก็ได้ buff เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็งงเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ทำให้ Xinyan โจมตีธรรมดาเร็วขึ้น ก็เสริมในเรื่องของการเป็น damage หลักได้โอเค แล้วก็มากลุ่มดาวอันที่สองนะครับ กลุ่มดาวดราม่า ก็คือว่าความสามารถจะมีสองส่วน ส่วนแรกก็คือทำให้ความเสียหายในส่วนกายภาพ ของไม้ตายที่รุนแรงเนี่ยติด critical แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้อง ให้ในส่วนของค่าพลังโอกาสคริกับ Xinyan เลย ถ้าเรามีกลุ่มดาวที่สอง เราเอาแค่ความแรงคริอย่างเดียวก็พอนะครับ แล้วไม้ตายเวลากดใช้เนี่ยจะแรงมาก เพราะมันติดคริแน่นอน นะครับ แล้วอีกความสามารถหนึ่งก็คือ พอกดไม้ตายจะทำการสร้างโล่เลเวลสาม ทันที โล่เลเวลสามที่ได้จาก skill E นะครับ คือกลุ่มดาวอันที่สองเนี่ยมันดีมากๆ มันโกงมากๆ ในระดับที่ว่าถ้าไม่มีแล้วเนี่ยตัวของ Xinyan เนี่ย จะความสามารถ drop ไปมากอ่ะ เหมือนแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเก่งของ Xinyan เนี่ยอยู่ที่กลุ่มดาวที่สอง ถ้าตัว Xinyan ไม่มีถึงกลุ่มดาวที่สองนะครับ ความเก่งมันจะหายไปเยอะมากๆเลย ทำไมก็คือนอกจากเรื่อง damage ของไม้ตายที่มันแรงขึ้น การใส่โล่เนี่ย ปกติแล้วโล่มีระยะเวลา สิบสอง วิ และ cooldown สิบแปด วิ มันจะมีช่วงที่เราไม่ไม่สามารถใส่โล่ได้ แต่พอเรามีกลุ่มดาวที่สอง พอโล่เราหมด เราก็กดไม้ตาย เพื่อใส่โล่ได้ทันที แล้วเป็นโล่เลเวลสามด้วย คือเงื่อนไขโล่เลเวลสาม เราต้องตีศัตรูสองตัวนะครับ ใช้สกิลโดนสองตัว คราวนี้ในบางจังหวะ ต่อให้เรามีศัตรูเยอะเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะโจมตีศัตรูพร้อมกันสองตัวได้ แล้วถ้าเราไปสู้กับพวกบอสที่มันมักจะมาตัวเดียวนะครับ มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่จะใส่โล่เลเวลสามได้นะ คือถ้าศัตรูตัวเดียวเนี่ยใส่ไม่ได้เลยนะครับ ยกเว้นว่าเรามีกลุ่มดาวที่สองก็คือเรากดไม้ตาย เราสามารถใส่โล่เลเวลสามได้ นะฮะคือมันดีมากๆนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ตัว cooldown ของไม้ตายเนี่ยมีระยะเวลา cooldown แค่ สิบห้า วิ ซึ่งเร็วกว่าสกิล E นะครับสกิล E cooldown สิบแปด วิ เพราะฉะนั้น ถ้าเราบิว Xinyan สายไม้ตายก็คือมีฟื้นพลังงาน พอประมาณนะครับ เราสามารถ ใส่โล่ได้ทุก สิบห้า วินะ คือมันโกงมากๆนะครับ เพราะว่า ทั้งเพิ่ม damage แล้วก็ใส่โล่ได้ถี่ขึ้น คือเล่นสายไม้ตายไปเลย นะครับ มันเปลี่ยนแนวทางการเล่นของ Xinyan ไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกตรงนี้เลยว่าถ้าใครชอบ Xinyan จริงๆนะครับ ชอบดีไซน์ชอบการเล่น แล้วถ้าอยากจะเล่นให้มันสนุกเล่นให้มัน work เนี่ย อย่างน้อยต้องมีกลุ่มดาวอันที่สองนะครับ สำคัญมากจริงๆ คราวนี้กลุ่มดาวอันที่สามก็คือเพิ่มเลเวลของสกิล E สามเลเวล อันที่สี่ก็คือถ้าเราใช้สกิล E โดนศัตรู จะลดความต้านทานกายภาพของศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินะครับ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน ช่วย support เพื่อนได้ แล้วก็อันที่ห้า เพิ่มเลเวลของสกิลไม้ตาย สามเลเวล แล้วอันที่หกก็คือลดการใช้พลังงานในการชาร์จโจมตีของ Xinyan ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนที่ชาร์จโจมตีจะเอา พลังป้องกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี คือมีผลแค่ตอนชาร์จโจมตีนะ ผมต้องบอกเลยว่ากลุ่มดาวอันนี้เนี่ย มันไม่ค่อย work มันไม่ไม่ใช่ไม่ค่อย work อ่ะ มันไม่ work มากๆนะครับ ทั้งจากที่ผมลองดูแล้ว จากที่ลองเล่นมา แล้วก็ที่ผมไปดูของฝรั่ง ที่เขาทำการทดลองอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ work จริงๆ มันไม่เหมาะจะเป็นกลุ่มดาวที่หก เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้ Xinyan เก่งขึ้นเลย ทำไม หนึ่งเลยการชาร์จโจมตีเนี่ย มันใช้พลังงาน ต่อให้มันลดการชาร์จ การใช้พลังงานลงไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ยังใช้เปลืองอยู่ ซึ่ง เวลาไปใช้จริงๆ พลังงานเนี่ยส่วนมากเราเอาไปหลบนะครับ มันสำคัญกว่า แล้วก็ด้วยความที่มันจะแรงเพิ่มตามพลังป้องกัน แต่พลังป้องกันกับตัวของ Xinyan เนี่ย หลักๆแล้วมันได้แค่ในส่วนของเพิ่มเกราะ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มที่จะปั้นไปด้านป้องกันตรงๆนะครับ คือถ้าจะเอา damage เนี่ย เอาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นเป็นสายชาร์จโจมตี เราเน้นเป็นค่าพลังป้องกันแทนถึงโล่จะหนาขึ้น แต่พลังโจมตีโดยรวมจาก skill จากไม้ตายเนี่ยจะลดลง คือพูดได้ง่ายว่า Damage เนี่ยยังไงก็ลดนะครับ มันก็เลยไม่เหมาะที่จะบิวเป็นสายป้องกัน ไม่เหมาะที่จะเล่นเป็นสายชาร์จโจมตี เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องกลุ่มดาวของ Xinyan ก็คือหนึ่งนะครับกลุ่มดาวอันที่หกที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ แล้วก็ความเก่งของตัวละครส่วนสำคัญมากๆเนี่ยมาอยู่ที่กลุ่มดาวที่สอง อันนี้ในส่วนของ Artifact นะครับ เริ่มที่เซตก่อน เซตที่ผมแนะนำหลักๆเลยก็คือในส่วนของเซต No Base นะครับ คือถ้าเราเล่นเป็นสาย support สายไม้ตายนะ สลับมาแค่กดไม้ตายทำ damage รุนแรงเนี่ย ก็แนะนำเป็น No Base สองนะครับ บวกกับในส่วนของ Bloodstained สองนะครับ เพิ่มความเสียหายกายภาพกับไม้ตาย อันนี้คือจะแรงมากๆ หรืออาจจะใช้เป็น No Base สี่ชิ้นไปเลยก็ได้ จะได้ในส่วนของการ buff โจมตีให้เพื่อนร่วมทีมก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะใช้เป็น No Base สอง Bloodstained สองอ่ะบวกกับ Gladiator นะครับ คือที่พูดไปสามเซตเนี่ยมันสามารถผสมกันได้ตาม Artifact ที่เรามีนะครับ ตามความต้องการ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราเล่นเป็นสาย damage หลักเนี่ย ก็แนะนำเป็น Gladiator สี่ชิ้นนะครับ โจมตีธรรมดาแรงขึ้น หรือจะใช้เป็น Gladiator สอง Bloodstained สอง ก็ได้ หรือจะใช้เป็น Retracing Bolide ก็ได้นะครับ โจมตีธรรมดาแรงขึ้นเหมือนกัน เพิ่มประสิทธิภาพของโล่ด้วย แต่ว่าประสิทธิภาพที่เพิ่มเนี่ย จะเพิ่มแค่ตัวของ Xinyan นะ ก็คือถ้าเราเปลี่ยนตัวละครเนี่ย ตัวโบนัส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จะหายไปนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่า Xinyan เนี่ยเหมาะกับกายภาพ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใช้พวก Crimson Witch นะครับ ใช้พวก Bloodstained สายกายภาพล้วนๆไปเลย แรงกว่าแน่นอน แล้วก็ในด้านของค่าพลังนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาเนี่ยจะใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือจะใช้เป็นฟื้นพลังงานก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่า Xinyan เนี่ยควรมีแหล่งฟื้นพลังงานนะครับ ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยสักหนึ่งแหล่งก็คือ ถ้าไม่ได้จากนาฬิกาก็เอาจากอาวุธนะครับ เพราะว่าไม้ตาย Xinyan มันแรง แล้วถ้ายิ่งเรามีกลุ่มดาวที่สองในอย่างที่บอกไป มันมีประโยชน์มาก มันช่วยใส่โล่ได้ ก็เป็นฟื้นพลังงานหรือโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะครับ แล้วก็ถ้วยก็เป็นโบนัสกายภาพ ส่วนหมวกเนี่ย ถ้าเราเล่นเป็น damage หลัก เน้นงานโจมตีธรรมดา ก็ใช้เป็นอัตราคีก็ได้ แต่ถ้าเรามีกลุ่มดาวที่สอง แล้วก็เราเน้นไม้ตายอย่างเดียว ก็ใช้เป็นในส่วนของความแรงคีไปเลยก็ได้ เพราะว่าไม้ตายเราติดคีตลอดอยู่แล้วนะครับ หลักๆ artifact ที่ใช้ก็คือประมาณนี้ แล้วก็พวกค่าพลังรองก็จะมีเป็นอย่างโจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตราคีความแรงคีฟื้นพลังงาน สี่อันนี้นะครับที่สำคัญ แล้วก็ในส่วนของพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าช่วยให้โล่หนาขึ้นได้ สำหรับในส่วนของอาวุธนะครับ ที่แนะนำอันดับหนึ่งเลยก็คือดาบบูฟนะ ก็มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่า คือโจมตีเปอร์เซ็นต์มันเยอะมันแรง แล้วก็เอาไว้ support เพื่อนได้นะครับผมใช้ได้ทั้งเป็น damage หลัก แล้วก็เป็น damage เสริมเลย ถ้าเราใช้ดาบ Wolf เนี่ยก็ใช้นาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานนะครับ อีกอันหนึ่งก็ Skyward Skyward ได้เป็นฟื้นพลังงาน เพราะฉะนั้นนาฬิกาก็ใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้ มันก็เพิ่ม damage โดยรวมได้เยอะ แล้วก็หลังใช้ไม้ตายเราก็มีโบนัส damage เวลาโจมตีธรรมดา ก็เหมาะกับสายที่เน้นเป็น damage หลัก เน้นโจมตีธรรมดานะครับ แต่จะใช้กับสาย support ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เดียนฟอกเดียนฟอกด้วยความที่เงื่อนไขการ buff มันต้องโจมตีธรรมดาเป็นหลัก ก็ไม่ค่อยเหมาะกับสาย support เท่าไหร่ เหมาะจะเอามาเล่นเป็นสายโจมตี damage หลักมากกว่านะครับ ก็คือดาบใหญ่ทั้งสามอันเนี่ยใช้ได้หมด ดาบ Wolf ใช้ได้ทั้งเป็น damage หลัก แล้วก็เป็น support Skyward ก็ได้ทั้งคู่เหมือนกัน ส่วน The Unfork เนี่ยเหมาะสำหรับสาย damage หลักอย่างเดียวไม่เหมาะกับ support เท่าไหร่นะครับ คราวนี้พอเป็นสี่ดาวนะครับ มีตัวของอ่า Sacrificial ก่อน Sacrificial ได้ในส่วนการฟื้นพลังงาน แล้วก็มีโอกาสรี skill เวลารี skill กดทำ damage อีกครั้งแล้วก็ช่วยฟื้นพลังงานไม่ตายด้วย ผมมองว่าก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน แล้วก็มี Favonius Favonius เนี่ยเวลาที่เราตีติดคิเราจะได้ในส่วนของการฟื้นพลังงานนะครับ ซึ่งถ้าเรามีกลุ่มดาวที่สองเนี่ยไม้ตายมันติดคิแน่นอน ก็ได้ฟื้นพลังงานแน่นอน ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมชอบ Sacrificial มากกว่า เพราะว่าพลังโจมตีพื้นฐานมันอยู่ที่ สี่สิบสี่ คือมันแรงกว่านะครับ แต่ว่า Favonius เองก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่ คราวนี้ Serpent Spine นะครับ ดาบใหญ่ Battle Pass ก็ดี อันนี้ได้เป็นส่วนของ Critical แล้วก็เวลาที่ไม่โดน damage นะครับ ซึ่ง Xinyan สามารถใส่โล่ให้ตัวเองได้ แล้วก็ถ้าเราเล่นเป็น support เนี่ย เราแค่สลับมากด skill เพราะฉะนั้นถ้าเล่นดีๆ ก็จะโดน damage ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ยิ่งเราไม่โดน damage เราก็ยิ่งได้ buff พลังโจมตีเพิ่ม อันนี้ก็ถือว่าเอาไว้ใช้ได้ดีนะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับอันนี้ แล้วก็ถ้าเป็นสายฟรีนะครับ ใช้ Prototype ก็ได้ อาวุธ craft เพราะว่ามันมันดีนะ มันได้โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาโจมตีนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำโบนัสความเสียหายเพิ่มอย่างรุนแรง แล้วมันมี cooldown สิบห้า วินาที ซึ่งมันพอดีกับ cooldown ของท่าไม้ตาย ก็คือเราเอา Xinyan มากดไม้ตาย จากนั้นเราก็ตีธรรมดาสักประมาณครั้งสองครั้งให้มันติดโบนัส damage ตรงนี้ แล้วค่อยเปลี่ยนออกก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากสำหรับสายฟรีเลย ส่วนถ้าเป็น สาม ดาวนะครับ ก็ใช้เป็นตัวของดีเบตก็ได้ ก็ได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโบนัสความเสียหายด้วยเหมือนกันนะครับ คล้ายๆตัวของ Prototype ก็แนะนำอันนี้สำหรับช่วงต้นเกมนะครับ สรุปโดยภาพรวมก็คือ Xinyan เป็นตัวธาตุไฟออกแนว support เป็นหลักนะครับ แต่เป็น support damage ที่มีประโยชน์มากตัวหนึ่งนะ ทั้งในเรื่องการทำ damage การล้าง debuff การทำลายเกราะศัตรูอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นใน Abyss ให้ดูแล้วกัน อย่างตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะโดนในส่วนของ debuff น้ำแข็งนะครับ นี่คือตอนนี้ทุกตัวในทีมโดนหมดนะครับ ผมก็ Xinyan มากดใส่โล่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครมา มันจะล้าง debuff ของตัวละครที่ผมเปลี่ยนมาให้หมดเลยนะครับ ตราบใดที่ผมยังมีในส่วนของ อ่าโล่ของ Xinyan อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น Xinyan เนี่ยใช้ใน Abyss ชั้น สิบสอง เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆครับ แล้วก็ตัวของโล่ กับไม้ตายเนี่ยก็เอาไว้ทำลายเกราะธาตุน้ำแข็งอะไรต่างๆได้ดีมากนะครับ damage ก็ค่อนข้างแรงถ้าเราบิวจนสุดนะ เนี่ยแล้วก็ตัวของโล่ที่เลเวลสองเนี่ยมันจะทำเป็นไฟรอบๆ แล้วก็มา combo ทำเรื่องของการล้างโล่น้ำแข็งหรือ combo ธาตุต่างๆได้นะครับ อย่างชั้นนี้เนี่ยด้วยความด้วยศัตรูมันมีมันเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่แล้ว ผมก็ไม่เอาน้ำแข็งมานะครับ เพราะว่ามันทำนำไฟฟ้าได้ง่าย ก็ใช้ combo นี่นะครับ ตั้งโล่แล้วก็ตีไม้ตายนะครับ เมื่อกี้หมื่นหกเลย <laughs> อยู่ในพื้นเบนเน็ตด้วยไง แล้วก็นี่แหละ พอเราทำนำไฟฟ้าลดต้านทานกายภาพศัตรูเนี่ย damage กายภาพที่เราทำได้มันก็แรงขึ้นนะครับ มีประโยชน์มาก โอเค รวบ ทำลายเกาะ อ่านี่ผมใช้ดาบ Sacrificial นะ skill ได้สองครั้ง ไม้ตายก็จะมาบ่อยนะครับ เนี่ยไม้ตายมันแรงนะครับ มาแล้วไม้ตาย อันนี้คือผมใช้แค่ฟื้นพลังงานจากดาบนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ถ้วยเป็นฟื้นพลังงานอะไรนะครับ ก็ฟื้นพลังงานได้ทันขอสักแหล่งหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มมากนะ การที่เรามีฟื้นพลังงานหนึ่งแหล่ง เพื่อจะได้ใช้ไม้ตายบ่อยๆนะครับ คุ้มกว่าเน้นแบบพลังโจมตีเพียวๆอะไรประมาณนั้น ใหม่ละไม้ตาย บึ้ม โอเค
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
逃げようなんて思わないでよね。ここだよ。
姿を見
เดี๋ยวรวบก่อน
影の
แล้วก็ไม่ตาย ปึ้ม นะครับ <laughs> ไม่ตายมันสะใจมากนะ เป็นตัวหนึ่งที่แอนิเมชันถ้าไม่ตายเนี่ยสะใจมากจริงๆ เมื่อกี้ลืมกดไม่ตายเป็นเน็ตก่อนนะ จะได้บัฟให้แรง อะอะอะ โอเค ล่วง โอ้โอ้โอ้
一緒に遊ぼうよ。
อันนี้เราเจอโล่ไม้ก็ให้ Xinyan ทำลายได้นะครับ เจอโล่หินก็ได้เหมือนกันได้หมดเลย เนี่ยแต่ว่าข้อเสียของ Xinyan ก็คือ ตอนนี้ผมยังไม่มีกลุ่มดาวที่สอง ถ้าผมมีเมื่อไหร่ผมจะเล่นได้โหดกว่านี้มากนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเปิดหา เพราะว่าโอกาสได้มันแค่ประมาณหนึ่งในหกสิบ คือโอกาสได้มันน้อยมาก มันไม่คุ้มที่จะเปิดหาเท่าไหร่นะครับ ติตุ้มนะครับ
逃げようなんて思わないでよね。
ทีหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะพอเห็นภาพการเล่นของ Xinyan ละ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางในการปั้นตัวละครการเล่นได้ เป็นตัวหนึ่งที่ดี แต่ว่าย้ำอีกทีว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ให้ได้กลุ่มดาวสักสองนะครับ เพราะว่ามันจะเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเนื้อหาให้ตรงนี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ